สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมนิยามค่ะ ธรรมนิยามในสัปดาห์นี้นะคะ เรายังคงคุยกับคนรุ่นใหม่ ในเรื่องของข้อธรรมะนะคะ จะเรียกว่าเป็นคารวาสธรรมก็ได้นะคะ เป็นธรรมะจากคารวาสดิฉันสนใจนักเขียนคนหนึ่ง ชื่อว่าคุณณัฐพบธรรม ธนันท์เมธาพรค่ะ ติดตามทั้งหนังสือที่เป็น Pocket Book แล้วก็ติดตามจากข้อเขียนในนิตยสารมาช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ คิดว่าสักวันหนึ่งอยากจะคุยกับคุณณัฐว่าอะไรที่ทำให้ชีวิตของคุณณัฐพบธรรมคนนี้ค่ะ ที่หันมาสนใจธรรมะ แล้วก็สามารถจะเขียนหนังสือที่เรียกว่าเป็น best seller ให้คนได้ติดตาม รวมถึงหนังสือที่ไม่เป็น best seller ของคุณณัฐแต่น่าสนใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณณัฐพบธรรม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่านหนังสือของคุณณัฐมานะคะตอนแรกก่อนที่จะเห็นหน้าเนี่ย
ครับ
คิดว่าต้องอายุมากพอสมควร
<laughs> ครับ
แต่ก็ไม่ใช่เลย
ครับ
แรงบันดาลใจขอถามตรงนี้ก่อนเถอะ ตอนเด็กๆเลยเนี่ย เข้าวัดเข้าว่าเจอหลวงพ่ออะไรบ่อยไหมคะ
ไม่ครับ คือห่างวัด ค่อนข้างจะห่างวัดเลย ก็คือเป็นเหมือน ผมว่าเป็นเหมือนคนธรรมดาในสังคมปัจจุบัน ก็คือเป็นคนทำมาหากิน อ่า เรียนวิศวะกับ เอ็ม บี เอ นะครับ
ค่ะโอ้ ตามคอนเซปต์เลยนะ
แล้วก็ อาใช่
จริงๆไม่น่าเข้าวัด
แล้วก็คือเรื่องศีลห้าเนี่ย คือแทบจะจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้าง
เคยเรียนโรงเรียนวัดหรือว่าบ้านอยู่ใกล้วัดบ้างไหม
ไม่ครับ ไม่
ไม่เลยนะคะ
คือแทบจะเรื่องเกี่ยวกับศาสนานี่แทบจะห่างไกลมากเรื่อง
แต่คุณพ่อคุณแม่สอนศีลธรรมเป็นเรื่องปกติ
ก็สอน
ทำดี อ่า
ก็สอนตามที่ท่านเข้าใจในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็คือพยายามให้เป็นคนดี
อือฮึ
อย่าสูบบุหรี่ อย่ากินเหล้า อย่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็แต่ว่าเรื่องการทำบุญหรือเรื่องอะไรนี่คือห่างไกลมาก เพราะคิดว่ามันเป็นเรื่อง อ่า สมถะปล่อยวาง นุ่งขาวห่มขาวเรื่องของคนแก่
แล้วมันจะทำมาหากินได้ยังไง อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่า
ใช่ครับคือรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ มันอาจจะดีก็ได้มั้ง แต่ว่ามัน มันคงไม่ใช่สำหรับเราที่ต้องการประสบความสำเร็จ เป็นคนที่ทำมาหากิน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ บุญก็แทบไม่ทำเลย
ไม่ทำจริง กฐินผ้าป่าถ้าใครเอาซองมาให้ทำไงฮะ
ใช่ คือก็บางทีก็ทำด้วยความ
ก็ได้
อา อะไรอย่างงี้ครับ หรือว่าเกรงใจ <chuckles>
<laughs>
ปีหนึ่งก็ทำบุญจริง ๆ จัง ๆ ก็สัก หนึ่ง หรือ สอง ครั้ง เช่น วันเกิด
อ่า
หรือว่าแบบ
พอรู้สึกทำแล้วจะได้อะไรกลับคืนมาในวันเกิดชีวิตฉันจะต้องดีแน่นอน
อา ใช่
จากวันนี้เป็นต้นไป
หรือไม่ก็ เอ๊ะ ช่วงนี้ โอ้โฮ ซวยมาก อ่า ไปทำบุญโลงศพหน่อย อะไรอย่างเงี้ยครับ
ปอเต็กตึง
อา อะไรแถว
<laughs> อะไรที่ใกล้ๆติดถนนใหญ่
ๆนั้น วัดหัวลำโพง
สะดวกสะดวกจอดรถได้
ใช่ครับ คือพูดง่าย ๆ คือกับศาสนานี่คือห่างไกลมาก เราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องงมงาย แล้วก็พิสูจน์ไม่ได้ พูดง่าย ๆ คือความรู้ในพุทธศาสนาเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลย ก็แค่รู้ว่าวิสาขะ
ค่ะ
มาฆะ คือวันอะไร บางทียังคิดว่า เอ๊ะ เป็นเรื่อง เรื่องเล่าหรือเปล่า
นิยาย
เออ ไม่ ไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องจริง อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
คือพูดง่าย ๆ คือเป็นคนธรรมดาในสังคม ซึ่งห่างไกลวัด แล้วก็ต้องการประสบความสำเร็จ
แล้วทุกข์ไหมเวลาต้องการสำเร็จเนี่ยค่ะ
ทุกข์ครับ ทุกข์ แต่ตอนนั้นไม่รู้นะครับ ไม่เข้าใจ จนมา
ทุกข์แค่ว่าทำไมยังไม่ได้สักที
ใช่ ใช่ครับ คือตอนนั้นยัง ยัง พอยังไม่ได้ศึกษาธรรมะเนี่ย ก็เลยยัง ยังมองไม่เห็น ยังไม่รู้ พูดง่าย ๆ คือมองไม่เห็นตัวเอง มองไม่เห็นจิตใจตัวเองว่ามันเป็นยังไง
ทุกแบบไหนอ่ะ
ทุกข์แบบเหมือนกับ อ่า พูดง่าย ๆ แล้วกัน เวลา อ่า ฝรั่ง หรือว่าหนังสือ How to สอนเราเนี่ย
ค่ะ
เขาจะสอนให้เราตั้งเป้าหมาย
ค่ะ
เพื่อมุ่งไปสู่ความสำเร็จ จะเป็นเป้าหมายยังไงก็ได้นะครับ แล้วก็มี อ่า จิตใจยึดมั่นกับความสำเร็จว่าได้แน่นอน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ให้วาดฝันไว้
ใช่
และอย่าละทิ้งความฝัน
ใช่ มีภาพชัดเจน เขียนเป้าหมาย อะไรอย่างงี้ครับ คือหนังสือ How to ผมก็อ่านมาในระดับหนึ่ง แต่ว่าเราไม่รู้ตัวว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการตั้งเป้าหมายเนี่ย แล้วคิดว่าวันที่เดินถึงเป้าหมายแล้วจะมีความสุขเนี่ย แปลว่าเรากำลังทำให้ตัวเองเนี่ยไม่มีความสุขตั้งแต่วันนี้เลย แปลว่าคือตอนเนี้ยฉันไม่มีความสุข เพราะฉันไม่ประสบความสำเร็จ คือชีวิตผมก็จะคิดในมุมประมาณนั้น
เอาหมายความว่า ต้องถึงต้องถึงเป้าหมายที่จะสำเร็จแต่ไม่มีดอกไม้ให้เก็บข้างทางเลยใช่ไหมชีวิต
ใช่ คือจิตใจมันเหมือนกับทุกวินาทีคือดิ้นรนหาความสุข เพราะว่าชีวิตมันยังไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
เราก็เลยรู้ ก็มันก็เหมือนกับแบบ เหมือนตะเกียกตะกายหาความสุขตลอดเวลา เพราะเรารู้สึกว่า เฮ้ย ต้องสำเร็จนะถึงสุข
แต่ก็สำเร็จใช่ไหม
ชีวิตที่ทำมามันก็ในระดับหนึ่ง แต่ว่าฝรั่งสอนว่าไงครับเมื่อ
ไม่พอ
อา ใช่ เมื่อเป้าหมายหนึ่งบรรลุ
<laughs>
ก็ต้องมีเป้าหมายอื่น ก็สร้างเป้าหมายขึ้น อื่นขึ้นมาต่อ เป้าหมายเราก็ต้องใหญ่ ๆ ๆ ๆ ขึ้นเรื่อย ๆ ชีวิตเราก็เหมือนดิ้นรนหาความสุขมากขึ้น
ค่ะ
ๆพอได้แล้วก็ยังไม่ได้
ค่ะ
ก็ยังไม่ถึงจุด ก็ต้องดิ้นรนอีกได้แล้ว
ต่ออีก
ใช่ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ไม่มีที่สิ้นสุด
แล้วมาคิดถึงพระพุทธเจ้าเอาตอนไหนอะคะ
ก็ด้วยพื้นฐานของความอยากรวยเหมือนเดิมนั่นแหละ
คิดว่าพระพุทธเจ้าอาจทำให้เรารวยขึ้น
<chuckles> อา ใช่ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ เอ่อ พออ่านหนังสือ How to เนี่ย เอ่อ สัก ผมว่าสักประมาณสัก สิบ เล่มเนี่ย เราเริ่ม อ่า หนังสือ How to จะ ถ้าสรุปแล้วเนี่ยจะอธิบายคล้าย
ค่ะ
ๆ กัน แม้ว่าเนื้อหาจะต่างกัน
ค่ะ
ถ้าต้องการประสบความสำเร็จคือมี
เป้าหมายมีวินัย
วิ อ่ามีวินัย ทัศนคติดี คิดบวก มีความเป็นผู้นำนะครับ
เออเขาเขาสอนให้มีศีลธรรมมีคุณธรรมบ้างไหมคะ
ผมว่าน้อยมาก คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เอ่อ สอน อ่า ให้เราไปสู่เป้าหมาย
อือฮึ
คือคิดถึงเป้าหมายมากกว่าอุปสรรค ซึ่งบางทีอุปสรรคก็เป็นเรื่องของศีลธรรม หรือว่าคนรอบข้าง บางที อ่า การมองที่เป้าหมายมากเกินไป ก็ทำให้เราไม่ได้มองคนรอบข้างเลยว่า สรุปใช่
ช่างมัน
คือเหมือน เอ่อ เหมือนบอกว่าเราต้องการ พูดง่าย ๆ คือ เช่น บางคนต้องการประสบความสำเร็จเพื่อให้ครอบครัวมีความสุข แต่ปรากฏว่าระหว่างทางเดินไปครอบครัวมีแต่ความทุกข์ เพราะว่าเราต้องการประสบความสำเร็จนั่นแหละ คือบางคนไม่มีเวลาให้ครอบครัว ไม่ใส่ใจครอบครัว คือไม่ได้อยู่กับครอบครัวเลยตลอดระยะเวลาที่พยายามประสบความสำเร็จ
ตัวเองก็แย่ด้วยจิตใจสุขภาพร่างกายอะไรไม่นับถือตัวเองอ่ะสุดท้ายค่ะ
ใช่ อาใช่ครับ ก็คือเส้นทางแบบนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือความสุขก็ ก็คือจะมีน้อย
สุดท้ายมาคิดถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าคิดว่าจะทำให้เราสำเร็จมากขึ้นจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหน
ครับ เอ่อ จุดเปลี่ยนอยู่ตรงที่ว่า เอ่อ อ่า หลักการที่บอกเมื่อกี้เนี่ยว่ามีทัศนคติดี มีวินัย อะไรพวกนี้นะครับ มันก็เป็นหลักการที่ดี เพียงแต่ว่าเราลองมองโลกของความเป็นจริง ก็
ค่ะ
พบว่าบางคนที่ อ่า คิดบวกตลอด มีวินัย มีความเป็นผู้นำ แต่ประสบความสำเร็จน้อยกว่า บางคนซึ่งคิดลบบ้างอ่าไม่มีความเอ่อไม่มีวินัยบ้างอะไรอื่นๆก็ผมผมก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักการเนี้ยมันใช้ไม่ได้จริงในทุกกรณีมันต้องมีอะไรสักอย่างอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคน
ค่ะ อืม
จนวันหนึ่ง
คิดเอง มันเกิดปรากฏการณ์อะไรวันนั้นที่รู้สึกว่าทนไม่ได้แล้วไอ้
คิดเอง คือมันเป็นความ
how to
มันเป็นความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ย
มันไม่ใช่
มันมันมีอะไรมากกว่าสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
ครับแล้วก็วันหนึ่งมาอ่าได้เรียนได้ได้ยินว่าเอ๊ะธรรมะกับความรวยไปด้วยกันได้และส่งเสริมกันด้วย
อือฮะ
คือพูดง่ายๆก็คืออ่าคือพูดง่ายๆคือพุทธศาสนามีเรื่องของความรวยอะไรอย่างงี้ด้วย
สอนเศรษฐี สอนให้เป็นเศรษฐี
ใช่ คือความรู้สึกตอนแรกเลยคือรู้สึกต่อต้านเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่จริงคือเราภาพเรากับพุทธศาสนาก็คือสมถะปล่อยวางนุ่งขาวห่มขาว
มีแต่การให้
แต่ว่า อา
<laughs> เริ่มต้นต้องทานก่อน
<chuckles> ประมาณนั้นครับแต่ว่าคิดว่าอ่านหนังสือ How to มาเยอะแล้วพูดง่ายๆคืออ่านหนังสือฝรั่งมาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่างั้นก็ลองลองดูแล้วกัน
อ่านธรรมะสักเล่มจะเป็นไร
อาลองดูอะไรอย่างงี้ครับก็เลยลองค่อยๆอ่านธรรมะ
เริ่มจากอะไรอะคะคุณคุณนัท
ก็เริ่มจากเอ่อหนังสือที่มีขายตามท้องตลาดนี่แหละ
ก็แนวแนว how to แต่เป็น how to แบบศาสนา
แนว ใช่คือเป็นหนังสือศาสนาแต่ว่าอ่ามีพระพุทธเจ้าสอนเรื่องเกี่ยวกับอ่าความสำเร็จหรือความร่ำรวยหรืออะไรอย่างงี้ไว้ยังไงบ้างหลังจากนั้นพออ่านปุ๊บเนี่ยก็ก็คิดว่าเฮ้ยมันหลายๆอย่างภาพที่เรามองอ่าพุทธศาสนากับความจริงที่เป็นเนี่ยมันมันคนละด้าน
ค่ะ
ก็เลยซื้อหนังสือธรรมะที่มีในท้องตลาดเนี่ยประมาณสักสิบกว่าเล่มมาก็มาอ่านดูอะไรอย่างเงี้ยครับดูดูเล่มไหนที่น่าสนใจ
ใช่ไหม อ่านแล้วยังใช่ไหม
อ่านแล้วก็รู้สึกหลายๆอย่างก็รู้สึกเออภาพที่เรามองเห็นเนี่ยมันหรือสิ่งที่พุทธเจ้าสอนมันเป็นคนละอย่างกับที่เราเข้าใจ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของวิทยาศาสตร์และเรื่องของเหตุและผลแต่ว่าตอนนั้นสสงสัยอยู่อย่างหนึ่งก็คือสงสัยว่าเอ๊ะแล้วหนังสือธรรมะพวกเนี้ย
เอามาจากไหน
ใช่เอามาจากไหนพุทธเจ้าสอนจริงหรือเปล่า
<laughs> เอามาจากไหน พระไตรปิฎก
เออผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วพุทธเจ้าสอนอย่างงี้จริงหรือเปล่าผมก็เลยคิดว่า
<laughs> ใช่ค่ะ
งั้นลองอ่านพระไตรปิฎกดู
ใช่
ควบคู่กับหนังสือเหล่านี้ไปด้วยเพื่อดูว่าจริงๆแล้วพุทธเจ้าสอนยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็เลยเริ่มศึกษาพระไตรปิฎกพอเริ่มศึกษาพระไตรปิฎก
อ่านเองเหรอคะ
อ่านเองครับอ่านเองแต่ว่าอ่าไม่ได้ไม่ได้
เอาฉบับย่อหรือฉบับเต็ม
ฉบับปกติเลยครับ
แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์
อาประมาณนั้นครับ
หมดจบไหมคะ
อย่างเอ่อเฉพาะส่วนของพระสูตรกับเอ่อเรื่องของเอ่อพระสุตตันตปิฎกซึ่งเป็นส่วนของฆราวาสเนี่ยคืออ่านทั้งหมดแล้ว
นานไหมใช้เวลานานไหมคะเผื่อใครที่ฟังอยู่รู้สึกฉันอยากจะอ่านบ้าง
ใช้ ครับ ก็อ่านเรื่อยๆครับอย่าไปคิดมากเพราะว่าเราใช้เวลาในการเรียนเพื่อมาทำงานเนี่ยตั้งแต่อนุบาลจนถึงมหาลัยเนี่ยผมว่าสิบ
สิบหกปี
ใช่สิบหกปี
เอาถ้าอนุบาลด้วยยี่เอ่อยี่สิบปีค่ะ
ครับ
สิบเก้าปี
ซึ่งเราใช้เวลาในการสะสมเอ่อความรู้เพื่ออ่าทำมาหากินเนี่ยนานขนาดนั้นฉะนั้นเนี่ย
สิบเก้าปี
การศึกษาพระไตรปิฎกหรือศึกษาธรรมะเนี่ยถ้ามันจะใช้เวลาสักปีสองปีผมว่ามันก็ถือว่าสั้นมาก
จริงๆศึกษาพระไตรปิฎกเนี่ยเพื่อใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไปจนตายนะ
อาใช่ครับ
มันอาจจะต้องใช้เวลามากกว่า ยี่สิบ ปีก็ได้
อา <chuckles> ใช่ฉะนั้นฉะนั้นถ้าสำหรับถ้าเรา เสียเวลากับพระไตรปิฎก
ค่ะ
สักปีหรือสองปีเนี่ยหรือห้าปีก็แล้วแต่เนี่ย
เป็นการต่อยอด
มันเป็นการลงสำหรับผมก็คือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพราะว่าหนังสือที่เราเรียนมาตลอดสิบกว่าปียี่สิบปีเนี่ยไม่มีเล่มไหนสอนเรามีความสุขได้เลย
อืม
แต่พระไตรปิฎกสอนให้เรามีความสุขได้ฉะนั้นมันจึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า
คุณนัทมีอารมณ์ว่าอ่านแล้วอินไหมพระไตรปิฎกเนี่ย
มีครับมีครับ อย่างตอน
<laughs> เป็นยังไงเป็นยังไง
อย่างตอนเริ่มต้นก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์ เรารู้สึกว่าพุทธพุทธศาสนามันเป็นเรื่องงมงายแต่พอได้อ่านอะไรที่มันเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยคือเราก็อย่างแรกก็คือเราก็อึ้งพุทธเจ้าพูดเรื่องแผ่นดินไหวถูกต้องตั้งแต่เมื่อ
ค่ะ
สองพันหกร้อย ปีที่แล้ว พูดเรื่องดวงดาวพูดเรื่องจิตวิทยาพูดเรื่องทางการแพทย์ถูกต้องตั้งแต่เมื่อ สองพันหกร้อย ปีที่แล้วนะครับคือสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เราแบบโหคือแปลว่าพระเจ้าเนี่ยรู้รู้มาก
ค่ะ
อันนั้นตอนนั้นยังไม่เข้าใจคำว่ารู้จริงทั้งหมดแปลว่าอะไรคือแปลว่าพระเจ้าเนี่ยรู้มากแล้วก็รู้หลายๆอย่างมันก็เลยทำให้ส่วนหนึ่งเป็นเป็นความทำให้มีความเชื่อมั่นแล้วทำให้มีแรงผลักดันที่ทำให้อยากศึกษาเรื่องอื่นต่อโดยเฉพาะเรื่องกฎแห่งกรรม
อืม คิดว่าเรามาถูกทางแล้ว นี่แหละคือคำตอบสุดท้ายและมีทุกคำตอบอยู่ในนั้น
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าพูดง่ายๆคือเหมือนสมมุติว่าเรามีมีผลไม้อยู่หนึ่งตะกร้าใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีหนังสือวางอยู่ข้างๆผลไม้นั้น
ค่ะ
บังเอิญมีผลไม้บางอย่างในตะกร้าที่เรารู้จักเราก็หยิบผลไม้มาแล้วหยิบหนังสือคู่มือมาหนังสือคู่มือนั้นอธิบายผลไม้นั้นถูกต้องเลย
ค่ะ
ก็เราหยิบมาอย่างที่สองก็อธิบายถูกต้องอีกนะครับแปลว่ามีแนวโน้มที่หนังสือเล่มนี้จะอธิบายผลไม้ที่เหลือในตะกร้าทั้งหมดได้ถูกต้องเทียบแล้วก็เหมือนกันความรู้ในทั้งจักรวาลเนี่ยมันก็คือเหมือนผลไม้ทั้งตะกร้า
ข้างตะกร้า
บางเรื่องที่ผมรู้แล้วก็เชื่อมั่นแล้วก็คือเรื่องทางวิทยาศาสตร์
อือฮึ
ซึ่งพระไตรปิฎกอธิบายถูกต้องเลย
ค่ะ
แปลว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ที่สิ่งที่พระเจ้าอธิบายทั้งหมดเนี่ยเขียนทั้งหมดเอ่อโทษครับสอนทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องได้เหมือนกันนะครับจึงเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ผมเปิดใจแล้วก็อยากศึกษาเนื้อหาทั้งหมดโดยเฉพาะเรื่องกฎแห่งกรรม
เรื่อง เรื่องกฎแห่งกรรม
ครับ
กฎแห่งกรรมเนี่ย คุณนัทมหัศจรรย์คำอธิบายเรื่องอะไรบ้างคะ
สรุปแบบสั้นๆเลยก็คือว่า ทำยังไงก็ได้อย่างนั้น คือถ้าเราทำใช่ครับเพื่อทำสิ่งที่ดีเราก็จะได้สิ่งดีกลับมาถ้าเราทำสิ่งที่ไม่ดีเราก็จะได้สิ่งที่ไม่ดีกลับมาในอนาคตซึ่ง
เป็นจริง
ตอนแรกผมก็สงสัยมากว่าสรุปแล้วกฎแห่งกรรมแสดงผลยังไง เป็นเจ้ากรรมนายเวรมาตามหลังมาขี่คอเราหรือเปล่า
อือฮึอือฮึไอ้ที่เห็นน่ะเห็นจริงหรือเปล่า
อ่าหรืออะไรแบบนั้นนะครับ
เออ เออก็ไม่เป็นไรนี่ทำชั่วเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำดีให้มากกว่าชั่วห้าสิบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
จะตามมาทันได้ไง อธิบายได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือจริงๆอธิบายด้วยหลักการเหตุและผลก็ได้นะครับเรื่องพลังงานไม่มีวันสูญหายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แต่เอาที่อธิบายแบบสรุปสั้นๆแล้วกัน กฎแห่งกรรมตอนที่เราเป็นฆราวาสเนี่ยนะครับจะแสดงผลกลับมาในรูปแบบของ ความรู้สึก หรือพูดง่ายๆคือกรรมดลใจ
ความไม่ดีมันตามใจมันติดตามเราตลอดเวลาให้เรารู้สึกไม่สบายใจ
ครับ อ่าไม่ใช่แค่ไม่รู้สึกไม่สบายใจ แต่ว่าเป็นกรรมดลใจหรือบีบคั้น ให้เราทำบางอย่าง หรือไปอยู่ในสถานสถานการณ์บางอย่าง
ที่แย่ลงเรื่อยๆจริงเหรอคะ
ที่รับผลกรรมนั้น หรือไปอยู่กับคนที่ทำให้เรารับผลกรรมนั้น เช่นยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเราฆ่าคนทำบาปฆ่าคนนะครับ กรรมก็จะบีบคั้นเวลากรรมแสดงผลนะครับ
ค่ะ
บีบคั้นให้เราไปอยู่ในที่ที่จะถูกใครบางคนฆ่าเรา เช่นยกตัวอย่างครับ บางคนเห็นไหมครับ ดื่มเหล้าเสร็จแล้วไปอยู่ในผับ เจอบางคนไม่เคยเอ่อรู้จักกันมาก่อนเลยพอเห็นหน้าแล้วไม่พอใจชักปืนยิงกันตายนั่นเพราะกรรมบีบคั้นให้เขาไปที่นั่น
กรรมอะไรมาบีบคั้นพระพุทธเจ้าอธิบายไงให้เห็นว่าดิฉันสมมุติว่าบางคนเนี่ย
กรรม ครับ
ในเรื่องเรื่องในประวัติศาสตร์ก็แล้วกันเอ่อฆ่าพ่อฆ่าแม่สุดท้ายไปสร้างพระราชวังอยู่บนภูเขาสูง
ครับ ครับ
สุดท้ายตัวเองก็มีลูกลูกฆ่าตัวเอง
ครับ
กรรมอะไรมันบีบคั้นให้ขึ้นไปสร้างวังอยู่บนภูเขาสูงลูกต้องเข้าไปฆ่าตัวเองแบบนั้น
กรรมบีบคั้นทั้งตัวคนทำและตัวผู้ที่จะมากระทำเรา พูดง่ายๆคือถ้าอย่างตัวอย่างที่ยกเมื่อกี้เนี่ยก็คือว่ากรรมก็จะบีบคั้นให้ตัวผู้ฆ่าเนี่ยไปอยู่ในที่ที่คนที่จะมาฆ่าเนี่ยมาเจอ
อือฮึ
นะครับ กรรมก็จะบีบคั้นทั้งสองฝ่าย ให้มีพูดง่ายๆคือให้มารับกรรม ถ้ายกตัวอย่างเอาแบบใกล้ตัวเรานิดหนึ่งแล้วกัน สมมุติว่าเราเคยทำบาปเบียดเบียนชีวิตสัตว์นะครับ แล้วกรรมนั้นก็ทำให้เราป่วย
ค่ะ
กรรมก็จะบีบคั้นง่ายๆ คือให้เรามีพฤติกรรมบางอย่าง ซึ่งทำให้เราป่วย ง่าย หรือว่าเป็นโรค เช่น
กระเสาะกระแสะ
ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ผมเชื่อว่าคนในสังคมส่วนใหญ่เนี่ยรู้ว่ากินยังไงแล้วสุขภาพไม่ดี
อืม
กินอะไรแล้วเป็นมะเร็ง
อือฮึ
กินอะไรแล้วเป็นโรคหัวใจ
เลิกไม่ได้ชอบกินปิ้งย่าง
ถูกต้องครับ นั่นคือลักษณะของกรรมบีบคั้นนั่นเอง
เออ
คือสมองเราเนี่ยจะเป็นเรื่องของเหตุและผล คือสิ่งที่เราเรียนรู้มาเนี่ยนะครับ
รู้ทุกอย่างอา
อ่านั่นเป็นเรื่องของเหตุและผลซึ่งอยู่ในสมอง
ใช่ค่ะ
แต่กรรมเนี่ยจะบังคับในเรื่องของจิตใจหรือความรู้สึก นี่เลยครับก็คือกรรมบีบคั้น
ของหมักของดองเห็นแล้ววิ่งเข้าไปหาเลย
<laughs>
<laughs> พวกนี้คือกรรมบีบคั้นเนี่ย
ใช่ กรรมบีบคั้น หรือยกตัวอย่างเช่น เอ่อ บางคนเนี่ยเห็นผู้ชายบางคนเนี่ยเจ้าชู้
หนูรักเขาอะรู้หนูรู้แต่หนูชอบท้าทาย <chuckles> ค่ะ
อ่า อา ใช่ ถูกต้อง นั่นแหละครับ กรรมบีบคั้นให้ นั่นคือคนที่เคยทำบาปผิดลูกเมียผู้อื่น
อะฮะ
กรรมเลยบีบคั้นให้ไปเจอ มาเจอคู่
แบบนั้นน่ะ
ที่ ใช่ ที่จะทำให้เขาเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจ
แล้วเลิกไม่ได
อา
้
นั่นแหละครับ กรรมก็บีบคั้นให้อยู่ในสภาวะถูกต้องจนกว่ากรรมเนี้ยจะเบาบางลง
ต้องรับกรรมอย่างนั้นจริงๆ อ๋อถ้าอ่านพระไตรปิฎกจะเข้าใจได้อย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
แล้วเราก็จะกลัวเลยสิคะทีนี้
ใช่ครับ
มิกล้าอีกต่อไปแล้วไม่ว่าจะอะไรก็ตาม
คือถ้าเรา อ่า อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจจริงๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรื่องของการทำบาปเนี่ยก็จะกลัวมาก ผมเปรียบเทียบง่ายๆแล้วกันนะครับ เหมือนสมมุติว่ามีเหล็กร้อนอันหนึ่ง ถ้าเรา เอ่อมันเผาจนร้อนเนี่ยถ้าเรารู้ว่ายื่นมือไปจับแล้วมันจะลวกมือเนี่ย
อือฮึ
เราถ้าเรามั่นใจเราก็จะไม่กล้ายื่นมือไปจับ เหมือนกันถ้าสมมุติว่าเรื่องเกี่ยวกับบาปหรือกฎแห่งกรรมเนี่ยถ้าเราเชื่อมั่นแบบนั้นเชื่อมั่นเหมือนรู้ว่ามันร้อนนะครับเราก็จะไม่กล้าทำมันเพราะว่ากลัวว่ามันจะลวกหรือทำร้ายเราแต่คนส่วนใหญ่ในสังคมเนี่ยลักษณะรู้เป็นงั้นนะครับคือ ผ่านสมองไปแล้วก็จบคือไม่ได้ไม่ได้เข้าไปในใจ
ค่ะ ค่ะ
คือไม่ได้เป็นการไม่ได้เป็นความเข้าใจ มันจึงไม่ได้เข้าไปในใจ นะครับถ้ามันเข้าไปในใจก็จะก็จะมีความรู้สึกเหมือนเหมือนกลัวเหล็กร้อนคือไม่กล้าที่จะลงมือทำมัน